คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองนายพีด้วยนะครับผมและตอนนี้อยู่กันในเกม Hawaiian Tiki นะครับพกมาที่500ถ้วน จะกดที่ไม้ละ50ดีไหมเนี่ย40ก่อนแล้วกันเปิดเทอร์โบแล้วไปครับไปครับไปครับลงมาครับเปิดมาดอกแรกที่16โอ้โหไม่ไหลไปต่อ เปิดมาดอกแรกที่152ไหลต่อไปที่240และลงมาไปต่ออีก18และลงมาอีกทีหนึ่ง ไปต่ออีก 6.4 และลงมาอีกทีหนึ่ง ไป 75 และลงมาโอ้โห ยังไงล่ะดอกนี้มาแล้ว super mega 4,368 มาขยับเพิ่มเลยแล้วกันไปที่ไม้ร้อยแล้วลงมาครับลงมาครับ scatter มาแล้ว3โดนฟรี12ครั้งที่ไม้ร้อยเริ่มกันเลยและ12ครั้งเปิดมาดอกแรกก็เข้าเลยยังไงล่ะ250โอ้โหไม่ไหลไม่เป็นไรครับนะเหลืออีก11ครั้งและลงมายังไง ไม่มา10ครั้ง โอ้โหไม่มาอีกและ9ครั้ง โอ้โหเสียวายไปฟรีๆและ8ครั้งมาแล้วเปิดมาที่300ถ้วน โอ้โหไม่ไหลเหมือนเดิมและ7ครั้ง เปิดมา 2,250 ยังไงต่อ ไหลต่อไปครับนะ400ถ้วนและ มาอีก400ถ้วนและยังไง โอ้โหหมด ดอกนี้ได้มา 3,050 รางวัลก็โตและ6ครั้ง โอ้โหไม่มา5ครั้ง ยังไงล่ะเปิดมา 1,500 โอ้โหไม่ไหล ได้มา 1,500 ถ้วนครับนะและหมุนฟรีเพิ่มมา4ครั้งพอได้ scatter 2ตัวนะและ8ครั้งไม่มา7ครั้ง ไม่มา6ครั้ง ไม่มาอีกและ5ครั้งแล้ว โอ้โห4ครั้ง3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยได้หมุนฟรีเพิ่มมาไม่มีความหมายเลยนะไม่เข้าสักดอกเลยครับ scatter รอบนี้ได้มา 5,100 มาไปกันต่อเปิดมาที่25ไหลต่อไปที่50มาต่อ750และไหลไปดิโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยบั๊กแน่เลยเลขและมาอีกครับโอ้โห ไหลต่อไปอีกดิโอ้ยยังไง โอ้หมดแล้ว ดอกนี้ได้มา1825 รางวัล super mega ครับโอ้โหตัวเลขมัน bug นะก็ว่าอยู่ทำไมแตกน้อยจัง ได้มา10,000 กว่านะ มาขยับเพิ่มไปอีกครับไปที่ไม้400เลยแล้วลงมา เปิดมาที่800ถ้วนไหลต่อไปที่200ถ้วนและ มาอีกครับ800ถ้วนและยังไง โอ้โหหมดได้มา 1,800 แล้วไปต่อไปอีก ทีลงมายังไง scatter โอ้โหสวยงาม3ตัวฟรี12ครั้งไม้400เริ่มอีกทีหนึ่งและ12ครั้งเปิดมาดอกแรกไม่เข้าดอกที่2ยังไม่มาและดอกที่3แล้ว โอ้โหไม่มาอีกและ9ครั้ง8ครั้งแล้ว7ครั้งแล้ว มาแล้วเปิดมาที่520โอ้โหนึกว่าจะไม่มา โอ้ยหมุนไปครึ่งทางนะเพิ่งจะมา ตกใจหมดเลยและได้หมุนฟรีเพิ่มมา4ครั้งครับและ10ครั้ง ไม่มา9ครั้ง มาเปิดมา 3,200ไหลต่อไป 1,000 ถ้วน โอ้โหหมด ได้มาอีก 4,200 นะครับนะดอกนี้และ8ครั้ง ไม่มา7ครั้ง เปิดมา500ถ้วนยังไง โอ้โหไม่ไหลอีกและ6ครั้ง เปิดมา 3,500 ไหลต่ออีก 1,200 ยังไง โอ้โหหมดอีกแล้วครับโดนสกัดดาวรุ่งได้มาอีก 4,700 และ5ครั้ง เปิดมาดอกนี้ 1,200 โอ้โหไม่ไหลอีกแล้ววายเต็มๆไม่ยอมมา และ ยังไง โอ้โหไม่มาได้หมุนฟรีเพิ่มอีก4ครั้งแล้วนะและ7ครั้งอีกแล้ว6ครั้งอีกแล้วและเปิดมาตรงนี้ 1,200 ถ้วน ไหลต่อไป 4,800 และยังไง ไปอีก 2,000 และยังไง โอ้โหหมด ดีหน่อยนะดอกนี้นะได้มา 8,000 ถ้วนรางวัลก็โตครับและ5ครั้ง ไม่มา4ครั้ง3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และเปิดมาดอกนี้ที่ 3,200 โอ้โหสวยงาม ไปอีก 12,000 โอ้โหมาอีก500และไปอีกครับ 2,400 ยังไง หมดแล้ว โอ้ดอกนี้มาแล้วครับโอ้โหกว่าจะมานะ 18,100 รางวัลเมกาและครั้งสุดท้ายแล้ว ลงมายังไง ไม่มา โอ้ scatter รอบนี้ตอนแรกเหมือนจะไม่สวยนะมาเข้าซ้อนหลายรอบครับได้เฉยได้มา 37,220 รับรางวัลแล้วพอแล้วนะจ๊ะ จากทุนตอนแรกมา500ถ้วนครับนะได้มา 50,000 โอ้โหพันเท่าแล้วนะสวยงามจัดๆครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้นายพีด้วยนะครับผมเลยอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลข3กันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บุยจ้า